สวัสดีครับ พบกับ Newsmania อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เช่นเคยครับเราก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจมาให้รับชมรับฟัง ซึ่งทางช่องก็จะพยายามนำเสนอเรื่องราวที่ดี แล้วก็มีสาระคลิปนี้เช่นเคยครับเราก็จะมาพูดถึงเรื่องราวที่เป็นความขัดแย้งระหว่างไทยกับกัมพูชาในประเด็นของวัฒนธรรม แล้วก็เขาก็ทางฝั่งเขมรครับเขาก็อ้างว่าเขาเป็นต้นฉบับของอะไรหลาย ๆ อย่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของศิลปะการต่อสู้มวยไทยนะครับซึ่งแน่นอนว่ามันก็มีการเคลมมาแล้วหลายปีแล้ว แต่ว่าเรื่องของเรื่องก็คือมันมาปะทุอีกครั้งหนึ่งจากกรณีที่กัมพูชาเนี่ยเขาจัดการแข่งขันซีเกมโดยเปลี่ยนชื่อมวยไทยเป็นกุนขแมร์ทำให้ทางฝั่งไทยเนี่ยไม่สามารถเข้าร่วมได้ไม่งั้นจะโดนแบนจากรายการมวยไทยในระดับนานาชาติ รวมไปถึงเรื่องของโอลิมปิกด้วยไทยก็เลยไม่ส่งนะครับแต่ว่าประเด็นนี้มันก็เลยสร้างความปะทุกันสร้างความขัดแย้งขึ้นมาเลยทีเดียว โดยก็ทางฝั่งไทยก็มองว่ามันมันไม่ดีนะมันไม่เหมาะสมที่มาอ้างกัน เพราะว่าศิลปะการต่อสู้ในแต่ละชาติมันก็มีต้นกำเนิดมาจากของตัวเองนะครับแหมจะจะบอกว่าในแต่ละชาติเนี่ยจะไม่มีศิลปะป้องกันตัวเลยไปเอาของคนอื่นมาเป็นไปไม่ได้นะครับ เพราะว่า ในแต่ละประเทศ <laughs> ทุกคนก็มีมือมีเท้านะครับ ก็ต้องคิดคิดค้นการต่อสู้หรือว่าอะไรขึ้นมาอยู่แล้ว แล้วก็มาอ้างว่าเป็นต้นฉบับอะไรมันก็คงไม่ถูกต้อง และตรงจากตรงนี้มันก็เลยมีการพูดถึงเรื่องอื่นๆเยอะแยะเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องโขนเรื่อง เงาะป่าสังทองเรื่องผ้าไทยเรื่องสงกรานต์แล้วก็ เรื่องอะไรต่างๆมากนะครับมากมายเลยทีเดียว ล่าสุดนะครับแหมเรียกว่าไม่ใช่แค่ไทยเท่านั้นที่โดนแอบอ้าง กลายเป็นว่าแบรนด์เนมแบรนด์เนม Louis Vitton นะครับซึ่งแน่นอนหลายๆคนก็รู้จักกันดีแล้วเพราะว่าเป็นพวกกระเป๋าที่มีชื่อเสียงของทางฝรั่งเศส แล้วก็ต้องบอกว่าราคาแพงมากๆโดนแอบอ้างเฉยนะครับว่าลวดลายเนี่ยมาจากกัมพูชาก็ว่ากันไปนะครับถือว่าเป็นเรื่องขำๆไปนะครับแต่ว่าจริงๆแล้ว เพจที่มีการโพสต์เนี่ยผู้ติดตามถึง สามแสน คนเลยทีเดียวเป็นเพจทางฝั่งกัมพูชาไม่น่าจะโพสต์อะไรแบบนี้นะครับมันทำมันแสดงให้เห็นถึงเรียกว่าวุฒิภาวะหรือระดับความคิดอะไรต่างๆ ที่ทำอย่างเงี้ยมันจะตลกไปไหม Louis Vitton เขาก็ผลิตพวกกระเป๋าหรือว่าอะไรของเขาคุณดันมาบอกว่ามันเป็นลวดลายมาจากของทางฝั่งกัมพูชาเนี่ยก็เหมือนเป็นเรื่องที่แบบว่าเอาฮาหรือเปล่าเนี่ยเอาฮาหรือว่าเอาจริงเขาก็บอกว่าลายจากกระเป๋าเนี่ยเนี่ยครับผมได้รับแรงบันดาลใจจากบรรพบุรุษของชาวกัมพูชาเลยทีเดียว กรณีดราม่าที่กัมพูชาอย่างที่ทราบนะครับมันก็มาจากซีเกมเลยแล้วก็ลุกลามกันไปต่างๆ นานา ซึ่งแน่นอนนะครับเพจ Facebook eBook Cambodia เขาก็ได้โพสต์ถึงพวกดราม่าอะไรต่างๆ แล้วก็ล่าสุดก็มีการเคลมนี่เลยนะครับเขาบอกว่าแบรนด์ Louis Vitton บางทีก็หนีไม่พ้นความคิดศิลปะของบรรพบุรุษชาวเขมรประติมากรรมเก่าแก่หลายพันปี แต่ยังคงมีความศิวิไลบรรพบุรุษชาวเขมรช่างน่าทึ่ง นะครับผม ซึ่งจากรูปครับเขาก็โพสต์เอากระเป๋า Louis Vitton มาวาง แล้วก็เทียบกับ เหมือนกับเป็นพวกงานปูนปั้นหรืออะไรสักอย่างที่มันเหมือนเป็นลายแกะสลักนะครับแล้วก็สังเกตลายตรงผ้าเขาก็มองว่ามันคล้ายๆกันนะ จริงๆลายลักษณะนี้เนี่ยลายไทยก็มีนะครับ แต่แน่นอนนะครับว่าของฝรั่งเขาก็มีเหมือนกันเขาทำเป็นเหลี่ยมๆเนี้ยมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกเลยถ้าเกิดเขาจะประดิษฐ์ประดอยลายอะไรขึ้นมาแล้วมันอาจจะคล้ายกันแต่จะไปบอกว่าได้รับแรงบันดาลใจนี่มันคือมันมันพูดยากนะครับต้องมีหลักฐานหรือว่าอะไรด้วยเว้นแต่ว่าเจ้าของแบรนด์เขาออกมายอมรับเองเนี่ยก็ว่ากันไป แต่ถ้าสมมุติว่าเขาจะพูดอย่างนั้นให้ดูลายตรงผ้านะครับ ลายตรงปูนปั้นที่มันเป็นตรงผ้าเนี่ยสังเกตว่าดอกเนี่ยมันจะมนมันจะมนกลมขณะที่ของ Louis Vitton นี่แหลมเปียบเลยก็เรียกว่าน่าจะคนละเรื่อง ซึ่งทางเพจ e-book Cambodia เขาก็ได้โพสต์ไว้ตั้งแต่เมื่อวานครับหนึ่งวันแล้ว แบรนด์ Louis Vitton บางทีก็หนีไม่พ้นความคิดศิลปะของบรรพบุรุษชาวเขมรประติมากรรมเก่าแก่หลายพันปีแต่ยังคงมีความศิวิไลและล้ำสมัย บรรพบุรุษชาวเขมรช่างน่าทึ่ง ก็นั่นแหละครับผมเราก็ไม่ทราบว่าเจ้าของเพจก็คือแอดมินเนี่ยเขา มีความคิดอย่างนั้นจริงๆหรือเขาตั้งใจจะปั่นให้เป็นกระแสอันนี้ก็ไม่ทราบนะครับแต่ว่าชาวไทยเจ้าของผู้ผู้ใช้ Facebook ชาวไทยก็เข้าไปคอมเมนต์ประมาณว่าขออนุญาตขำอะไรประมาณนี้ก็แหมพูดยากครับว่าเขาตั้งใจโพสต์จริงๆหรือว่าเขา มาโพสต์เพื่อปั่นเฉยๆ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับขอบคุณครับ